ตอนรับแฟนรายการมวยดีมวยไทยสู่เวทีมวยราชดำเนินครับค่ำคืนนี้เป็นบรรยากาศของศึกวันมิตรชัยนัด Happy Birthday โปรโมเตอร์มิตรนครครับซึ่งวันนี้ได้รวบรวมมวยแม่เหล็กของทั้งฝั่งเพชรยินดีแล้วก็ฝั่งจิตเมืองนนท์โคจรมาพบกันบรรยากาศความสนุกบนเวทีความมันจะเป็นอย่างไรวันนี้เราติดตามพร้อมกันครับ เริ่มต้นด้วยหลังขาววอสังประภัยมุมแดงมวยสูงยาวเข่าแหลมคมวันนี้ต่อน้ำหนักให้ขุนเดี่ยวพยัคฆ์คำพันธ์มวยหมัดพันบูถึง2ปอนด์3ยกแรกหลังขาวได้เปรียบรูปร่างเดินเบียดขวางเข่าค้ำแทงตีขุนเดี่ยวใจเด็ดเดินลุยออกหมัดสับศอกแลกกันแบบดุเดือดยก4หลังขาวเป็นรองเล็กน้อยเดินลุยรัดในแทงเข่ากระโดดขวางเข่าเป็นชุดพลิกแซงชนิดขุนเดี่ยวกู่ไม่กลับแต่ก็เร่งเครื่องมากจนหมดแรงยกสุดท้ายเหลือเพียง30วินาทีขุนเดี่ยวเปิดก๊อก2เร่งเครื่องปล่อยหมัดสับศอกจนหลังขาวหงายเงิบจนอยู่เจียนไปครบ5ยกกรรมการก็ชูมือให้ทั้งคู่เสมอกันเรียกเสียงโห่จากแฟนมวยชนิดที่น่าจะให้ขุนเดี่ยวเป็นผู้ชนะ ต่อด้วยรองคู่เอกในรายการมวยเข่าพันดุต่างศึกต่างสายโคจรมาพบกันชกกันในพิกัดน้ำหนัก141ปอนด์ระหว่างมุมแดงยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์โม่กับฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทย3ยกแรกเป็นยอดพนมรุ้งที่เดินเบียดเสียบในได้ดีกว่ายก4ฉมวกทองได้แรงฮึดจากมุมออกมาลุยสาดแข้งจับปล้ำรัดแทงตีเป็นหนังคนละม้วนแล้วฉายยาวครบ5ยกฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยก็พลิกกลับมาเอาชนะคะแนนไปได้ ส่วนคู่เอกของรายการมานะศักดิ์สจเล็กเมืองนนท์ก็เอาชนะคะแนนเพชรมรกตวสังประภัยปิดท้ายมวยดีมวยไทยด้วยภาพความหวานเมื่อนักมวยเจ้าของฉายาคนไม่ยอมคนอย่างเสกสรรอขวัญเมืองลงทุนลงแรงขายขนมกับแฟนสาวในชื่อบ้านขนมนักมวยมีแฟนมวยอุดหนุนกันแบบคึกคักใครที่เจอก็อย่าลืมอุดหนุนขนมฝีมือนักมวยกันด้วยครับ หมดเวลาสำหรับมวยดีมวยไทยวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ